Uni Kurutoga เป็นดินสอกดนะครับที่ผมชื่นชอบมากแบรนด์หนึ่งเลย แล้วก็มีเวอร์ชันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็สีก็เยอะมากด้วย เวอร์ชันก็คือเป็นแบบทรวดทรงหน้าตา ฟีเจอร์ฟังก์ชันดีไซน์นะครับ ส่วนสีก็แต่ละรุ่นก็มีสีโคตรเยอะเลย แล้วก็ราคาก็ดีมากนะครับ ส่วนรุ่นที่แพงที่สุดที่ผมจะซื้อก็น่าจะเป็น Kurutoga Dive นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะ 3,000 เกือบ 4,000 นะ ด้ามเดียว ซึ่งอนาคตซื้อแน่ ๆ อย่างน้อย 2 สีนะครับ น้ำเงินกับส้มหรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้ามี limited สีพิเศษออกมาก็คงจะซื้อด้วย 3 ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนที่ผมสั่งซื้อผ่านแอป Shopee นะครับ ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปใน description และ pin comment ถ้าดูรีวิวแล้วอยากจะซื้อใช้งานกันก็ตามไปเลย ผมจะให้ราคาเป็นตัวเลขไปด้วย ที่ผมซื้อมานะครับ อันหนึ่ง298 บาท อาจจะมีโปรบางร้านถูกกว่านี้ บางร้านมีคูปองโค้ดลดส่วนลดอะไรนะ แต่อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาท 200 กว่าบาทถึง 300 กว่าบาทแล้วแต่ช่วง 3 อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ Uni Mitsubishi ที่ผลิตดินสอและปากกานะครับ Jetstream อะไรพวกนี้แต่ว่าเจ้า 3 ตัวนี้เป็น 3 สีที่ผมชื่นชอบนะครับ แล้วก็สั่งมา มันมีสีออกมาเยอะกว่านี้อีกนะครับ มีดำชมพูม่วงอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย แต่ผมชอบ 3 สีนี้เป็นพิเศษนะครับ นี่ก็คือเป็นสีน้ำเงิน สีเหลืองสดใส แล้วก็สีเขียวขี้ม้านะครับ 3 สีนี้ Uni Mitsubishi จะร่วมมือกันกับ Alpha Gel Alpha Gel ก็เป็นผู้ผลิตนะครับ grip ตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุคล้ายๆกับยางซิลิโคน แต่ว่าเป็นยางซิลิโคนที่จุดเด่นก็คือมันมีความยืดหยุ่น แน่น นะครับ หนาแน่นด้วยแน่นด้วยเหนียวด้วยนะครับ แล้วยืดหยุ่นสูงมากนะครับ มีหลายเกรดหลายความแน่นให้เลือกใช้ แล้วก็มีความทนทานโคตรๆเลยเขาบอกโดน UV โดนแบบขี้มือโดนอะไรนี่มัน ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ โดยรุ่นนี้ก็คือ Uni Alpha Gel HD2 นะครับ มันจะมีความหนาแน่นรู้สึกจะมี2 layer 3 layer จะมีแบบแน่นแบบนิ่มแบบนิ่มมากอะไรแบบนี้นะครับ ให้เลือกใช้ ซึ่งที่ใช้มาใน setup นะครับ ในตัว Alpha Gel ที่ X กับ Uni เนี่ย ตัวนี้จะเป็นหนาแน่นนะครับ HD ก็คือ High Density นั่นเองเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม โฟกัสไม่ค่อยติดด้วยเนาะ นะครับ Hold เป็น Kurutoga Engine 0.5 นะ เป็นไส้ 0.5 ทั้ง 3 อันเลย เดี๋ยวเราลองมาแกะดูก่อนละกันนะครับ ผมชอบสีน้ำเงินนี้จังเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดกลไกการใช้งาน คือสามารถจะบิดตัวท้ายเนี่ยเพื่อล็อกกลไกหมุนไส้กับไม่ล็อกก็ได้นะครับ คือใช้เหมือน Kurutoga กับดินสอกดธรรมดา แพ็กเกจบอกต้องลอกตรงนี้ออกแล้วหยิบออกนะ แต่ผมว่าวิธีที่ดีสุดคือตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วยกขึ้นมาน่าจะดีกว่า เก็บกล่องมันก็ยังเก็บได้ด้วยนะครับ ไม่ฉีกไม่แตกหักเลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ ดีเหมือนกันนะ นี่นะครับ แพ็กเกจไม่โดนทำลาย เก็บได้เก็บสะสมได้ต่อ แกะหมดเลย 3 อันนะครับ รีวิวทีเดียว เพราะว่ารุ่นนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะซื้อสีอื่นไหม แต่บอกเลยว่า 3 สีนี้โคตรโดนนะ โคตรชอบเลย โอเค เรามาดูกันที่ตัวดินสอนะครับ ตัว body ของดินสอก็จะประกอบไปด้วยวัสดุ 2 อย่างหลักๆก็คือพลาสติกกับยางตรง grip ตรงนี้นะ ตรงหัวตรงนี้อาจจะเป็นโลหะหรือพลาสติกก็ไม่ทราบได้ เราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วดูดีไซน์กันนะครับ รู้สึกว่า iPhone 16 Pro Max เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการถ่าย macro มาก เวลาเราขยับเข้าออกเนี่ยมันจะโฟกัสแล้วบางทีกล้องมันจะหยุดบันทึกอัตโนมัติ 18 กรัม 18 กรัม แล้วก็ 18 กรัมนะครับ น้ำหนักเท่ากันหมดเลย 3 ด้าม 3 เล่มเลย ส่วนตัวความยาวของอุปกรณ์นะครับ เมื่อวัดจากปุ่มกดด้านท้ายจนถึงหัวอยู่ที่ 5.8 นิ้ว 14.5 เซนติเมตรนะครับ 18 กรัมก็ไม่ได้หนักมากนะ ตัวดินสอเนี่ยจำเป็นจะต้องมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะมี grip ที่เป็น alpha gel นะ เป็น grip เจลในช่วยการจับอ่ะ ซึ่งโอ้โห ควรค่าแก่การซื้อใช้มากสำหรับคนที่จับปากกาเขียนต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ปากกาดินสอนะ ใช้ต่อเนื่องจดเขียนหนังสือนะครับเลคเชอร์หรือวาดภาพหรืออะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่ดินสอวาดภาพเป็นหลักนะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โหแบบ feeling มันดีมากนะครับ อันดับแรกเลยคือมันจะมีความ ยุ่นยุ่นน่ะแต่มันมีความแข็งแน่นนะครับ คือบีบลงไป คือสัมผัสอย่างเงี้ยมันจะมีความหยุ่นนะครับ นิ่ม แต่พอบีบลงไปถึงจุดหนึ่งมันจะแข็งครับ น่าจะเป็น layer ข้างในที่มี 3 ชั้น 2 ชั้นนะครับ High density มันจะมีความแน่นความแบบ เหมือนมันจะหลุดออกจากกัน แต่มันไม่หลุด มันแน่นมากนะครับ เนี่ยส่วน grip นะครับ หัวของดินสอนะครับ จะเป็นลักษณะคือเป็นหัวเข็ม ที่มีความเรียว แหลมๆนะครับ แล้วก็หัวหดกลับไม่ได้ แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นโลหะด้วยนะ สีเทาๆดำๆ ส่วนตรงเจลตรงนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ บางสีเนี่ยก็จะเป็นใสขุ่นๆ บางสีก็จะเป็นสี smoke แล้วแต่สีที่เขาจับคู่ ซึ่งผมว่ามันเหมาะแล้วแหละกับการทำแบบนี้คือถ้ามันเป็นดำไปอีก มันจะดูมืดมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถอดไอ้ตรงนี้มาใส่ด้ามอื่นได้ไหม แบบชอบดำๆ dark ๆก็ถอดไอ้ของสีดำด้ามอื่นมาใส่อะไรเงี้ยสลับกัน ส่วนท่อนะครับที่เป็นด้ามจับตรงอื่นที่ไม่ใช่ grip เนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นพวก ABS หรือเรซินต่างๆนะครับ จะมีรูเจาะไว้เพื่อโชว์ถึงกลไกหมุนข้างใน ซึ่งจะเป็นสีส้มนะครับ เวลามันหมุนไปมันก็จะหายไปแล้วสีส้มก็วนมาอีก ตรงนี้จะ mark บอกว่าเป็น Uni Alpha Gel HD2 ก็คือเป็นความแน่นของตัว grip ตรงนี้ High Density 2 0.5 ทั้ง 3 ด้ามเลย แล้วก็จะมี mark หมุนล็อกนะครับโหก็คือล็อกไม่ให้มันหมุนไส้หมุนนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็จะเป็นลักษณะกลไก uni แบบนี้ ส่วนคลิปเป็นคลิปพลาสติกนะครับ สีดำทั้ง 3 อันเหน็บได้โอเคอยู่นะครับผม โดยรวมแล้วก็จะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เราลองมาดูกันที่ กลไกการใช้งานแล้วก็ วิธีเขียนใช้งานดูแล้วกันนะครับว่า 3 ด้าม 3 เล่มนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค การเติมไส้นะครับก็คือดึงจุกท้ายออกเป็นพลาสติกนะครับ ดึงยางลบออกแล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไป ซึ่ง ในนี้ ไส้ มีมา 1 อันนะครับ 1 อัน 1 หรือ 2 อันไม่รู้เป็นขนาด 0.5 นะครับ ใช้งานก็กด คลิกลงมา ไส้ก็ออกมาแล้ว ก็เขียนได้เลยนะพร้อมใช้งานหัว lead pipe เนี่ยยืดออกมาไม่เยอะนะ แต่ว่าหดกลับไม่ได้นะครับ เวลาเขียนออกไปเนี่ยมันก็จะหมุนไส้มันก็จะหมุนนะครับ กลไกมันก็จะ สังเกตดูว่าตรงนี้สีส้มมันหายไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะลอง กดไปเรื่อยๆนะครับ สีส้มมันจะวนกลับมาไหมไม่รู้นะเจ็บมือชิบเป่งเลยนะ มันอาจจะหมุนกลับมา ไม่รู้นะ มันก็จะหมุนกลับมาเป็นสีส้มให้เราเห็นเนี่ยโผล่มาแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาจับเขียนก็ บี้ได้เลยนะครับ มันจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ Uni Alpha Gel มันเป็นบริษัทผลิตนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันแบบ เหนียวนุ่มเหมือน เจลลี่ยังไงไม่รู้แล้วมันเด้งกลับมาที่เดิมนะครับ เหมือนจะหลุดอ่ะนี่จุดเด่นแบบบี้ใครที่เขียนหนังสือกดมากบี้นะครับ เจ็บนิ้วว่าใช้อันนี้ผมว่าน่าจะโอเค ส่วนการ service นะครับ ลองดูว่ารื้อออกมาได้ไหมนะ เราดึงหัวที่เป็นฝาครอบพลาสติกนะครับ พลาสติกเนี่ยไม่ใช่เหล็กนะ จะมีกลไกอยู่ส่วน Alpha Gel เนี่ยก็ดึงออกมาได้ด้วยเว้ย ก็แสดงว่าผมเอาไอ้ปลอกเนี้ย นะครับ สลับกับตัวนี้ได้แล้วผมอยากได้อันนี้ดำๆแล้วแกนโลหะนะครับ แกนท่อข้างในเป็นโลหะหมดเลยนะครับ หรูหรา นี่200กว่าบาทได้ขนาดนี้คือโคตรดีนะครับ นี่มีความ เหนียวนะครับ ใช้งานได้นานเลย เขาบอกว่าเคลมว่าเป็น 10 ปีนะครับ ทนทั้ง UV ทนทั้งแบบ อุณหภูมิ นี่ก็ดันเข้าไป หนึบแม่ fitting พอดีมาก แล้วก็เอาหัว ปิดกลับเข้าไปนะครับ ชืบแบบนี้นะครับ แค่นี้เลย ชอบสีมันเลยซื้อมา นี่ชอบสีทั้ง 3 สีเลยนะครับ ชอบชอบ ลองมาเขียนดูแล้วกันอ่ะ สีเขียวเขาไม่ได้ออกโรงเลยนะ น้ำเงินเขาก็โดนไปแล้วนะอ่ะ มาดูกัน คลิกคลิกนะครับ แบบนี้ ไส้เขาจะหมุนไปเรื่อยๆ Kurutoga เนี่ยมันเป็นดินสอที่เดี๋ยวผมจะลองจับ คลิปขึ้นข้างบนนะครับ แล้วลองเขียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองสังเกตหัวดินสอเวลามาเช็คดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คหัวดินสอมันจะมนๆจะเหลี่ยมธรรมดาเพราะยังไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหม เหลี่ยมๆธรรมดาตรงๆตัดตรงนะ แต่ลองเขียนดูด้วยการหันคลิปขึ้นข้างบนแล้วผมจะไม่ขยับไม่หมุนเลยนะครับ จุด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  คราวนี้เราลองสังเกตหัวดินสอ มันจะมีความเฉียงอยู่ประมาณหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าระบายเยอะ นี่น่าจะเป็นเพราะกลไกที่เลือกใช้งานก็คือผม ล็อกแล้วก็ไม่ล็อกนะครับ ซึ่งกลไกหมุนเนี่ยมันจะทำงานเมื่อเราไม่ล็อกนะครับ หมุนสังเกตง่ายๆคือตัว mark ที่เป็นจุดหมุนกับคลิปนะมันจะมาบัง Alpha Gel HD ไว้นะครับ อันนี้ก็คือโฮ ก็คือไส้มันจะไม่หมุน มันจะเป็นดินสอธรรมดาเลยนะครับ เวลาเขียนไปมันก็จะสึกแบบเฉียงๆแบบนี้ ไส้เฉียง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผลักมาที่กลไกหมุนเนี่ย มันก็จะทำงานเป็นดินสอที่ เปลี่ยนตัวเองเป็นดินสอที่ไส้มันหมุนตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตดูว่าหัวดินสอนะ มันจะไม่เป็นปากฉลามเห็นไหมครับ มันจะถูกเหลาลักษณะแบบเหมือนเป็นโดมแหลมๆ ไม่ได้แหลมเปียบหรอก แต่ว่ามันจะสึกเกือบๆจะเท่ากันทุกด้านนะครับ ทำให้เส้นที่เขียนออกมาเนี่ย มันมีความคงที่นะครับ ไม่ดูเป็นเส้นที่แบบแบนๆ ก็คือกลไกก็คือเวลาเรากดลงไปเขียนพอเรายกมันก็จะหมุนนะครับ กดยกกดยกกดยกมันก็จะหมุนย้ายย้ายย้ายตำแหน่ง หัวก็จะโดนเหลาทุกด้านนะครับ นี่คือกลไกการทำงานของมัน ซึ่งถ้าชอบแบบธรรมดาก็สามารถจะล็อกนะครับด้วยการหมุนคลิปมาทับตัวหนังสือตรงนี้ชึกก็คือล็อกเป็นดินสอกดธรรมดา แต่ถ้าเกิดไม่เอาอยากจะให้มันหมุนก็ผลักกลับมาแค่นี้นะครับ on off ได้นะครับ ซึ่งเป็นไม่กี่รุ่นใน Uni Kurutoga ที่ล็อกได้นะครับ ล็อกฟีเจอร์ได้ แล้วจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้คือ grip ยางที่ จับแล้วมันรู้สึกแบบมันฟินมากนะครับ เป็นยางด้านๆที่แบบเหนียวมากๆเลยนะ แล้วถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ มีหลายสีให้เลือกสีหวานๆของผู้หญิงก็มียังไงก็ลองไปดูได้นะ แต่ผมชอบสีพวกนี้ก็เลย สีน้ำเงิน สีเขียวขี้ม้า เขียวมืดๆนะครับ แล้วก็เหลืองดำเดี๋ยวค่อยหาตัวอื่นมาเอาคลิปนี้เปลี่ยนเป็นสีดำมั่งจะได้เป็นน้ำเงินเท่ๆ แล้วเอานี้ไปใส่ตัวอื่นนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม มีรีวิวย้อนหลังใน playlist Stationery Craft 2 แล้วก็ Hand 2 นะครับ หวังว่าจะได้รับข้อมูลแล้วก็ยินดีนะครับ ทุกคนที่คอมเมนต์ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.